ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้เรายังอยู่กันที่ตลาดเสรีพุทธมณฑลสาย ห้า กับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ครั้งที่ เจ็ด แล้วนะครับ กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้ามาร่วมสนุกในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิ จะสนุกแค่ไหน เราไปชมพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว คุณนาวิปัตชมเชิงแพทย์ เชฟประจวบนิรังสรรค์เชฟนานาจงเลิศเจษฎาวงศ์สาม สอง หนึ่ง ลูกชิ้นหมูผสมกุ้งทอดลาบทอดนั่นเอง กุ้งบ่อนซอสมะขาม หมูสับปลาเค็มทอด หมูสับวุ้นเส้นทอดกระเทียม เริ่มเลย
และผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของเรานะครับ คุณแหวนได้รับโจทย์เป็นหมูสับวุ้นเส้นทอดกระเทียม หรือที่เรารู้จักกันก็คือลูกเงาะทอดนั่นเองนะครับ ตอนนี้กำลังไปซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วล่ะครับ หลังจากที่คุณแหวนซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดินไปหยิบแป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดตราโกกินะครับ แล้วก็จัดการใส่หมูบดติดมันลงในภาชนะ ตามด้วยกระเทียมสับละเอียด ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ข้าวสวย วุ้นเส้นแช่น้ำที่หั่นเป็นท่อนๆนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ แป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดตราโกกิแหละครับ จากนั้นก็ขยำให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ และก็ปั้นเป็นก้อนกลม เตรียมไว้ก่อนนะครับ และคุณแหวนนะครับก็นำกระเทียมจีนที่บุบหยาบๆเนี่ยลงทอดในน้ำมันที่อุ่นร้อนเตรียมไว้ครับ พอเหลืองขึ้นก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน เอาละครับ ตอนนี้คุณแหวนจัดการนำหมูที่ปั้นก้อนกลมๆนะครับ ลงทอดลงในน้ำมันแล้วล่ะครับ พอทอดจนหมูสุกเหลืองกรอบน่าทานแบบนี้นะครับ ก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันไว้ จากนั้นก็จัดใส่ภาชนะโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวและผักชี รับประทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วล่ะครับ และตอนนี้เมนูหมูสับวุ้นเส้นทอดกระเทียมหรือลูกเงาะทอดของคุณแหวน ก็พร้อมให้คณะกรรมการของเราชิมแล้วนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แหวนด้วยครับ present จานนี้ให้คณะกรรมการได้เลยครับ
ค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ เป็นหมูสับใส่กระเทียมวุ้นเส้นทอดหรือว่าลูกเงาะทอดค่ะ ขอเชิญคณะกรรมการชิมได้เลยค่ะ
ในส่วนเมนูหมูสับกับวุ้นเส้นนะฮะแล้วก็หอมกลิ่นกระเทียมที่เราทอดออกมา ในส่วนของรสชาติลงตัวมาก ในทอดของหมูนี่ก็คือนุ่มอยู่ข้างในนะแล้วก็มีความกรอบอยู่ผิวๆข้างนอกที่เขาทอดอย่างเหลืองกรอบ แล้วก็ยังมีกลิ่นกระเทียม ซึ่งชูรสชาติเนี่ยให้มันแบบดียิ่งขึ้นขึ้นนะในส่วนที่ได้ชิมอาหารจานนี้ครับ
ก็รสชาติลงตัวมีความกรอบนะครับ แล้วก็มีความกลมกล่อมด้วยนะครับของรสชาติที่ปรุงรสไปนะครับ แล้วก็มีวุ้นเส้นนะครับที่เอ่อสร้างเนื้อสัมผัสเพิ่มให้มีความกรอบยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นเมนูที่ชอบครับ
เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ใส่ทั้งข้าวใส่ทั้งกระเทียมใส่ทั้งวุ้นเส้นแล้วก็หมูลงไปในเนี้ย ถ้าถามเราเป็นหนึ่งในเมนูกินเล่น เป็นของว่างเป็นอาหารจานหลักได้เลย แล้วก็รสชาติพอดีมากๆ เป็นจานที่เรียกได้ว่าเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่แหวนด้วยครับ
เอาละครับคุณผู้ชม และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะทราบผลกันแล้วนะครับ ว่าเมนูไหนที่กรอบอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด เริ่มที่อันดับ ห้า กันเลย เมนูลาบหมูทอดของคุณน้ำหวานล่ะครับ และอันดับที่ สี่ เมนูลูกชิ้นหมูผสมกุ้งทอดของคุณปูนิ่มนั่นเองครับ และอันดับที่ สาม เมนูกุ้งบอลซอสมะขามของคุณต้นครับ และก็มาถึงอันดับที่สองนะครับ เป็นเมนูหมูสับปลาเค็มทอดของคุณข้าวครับ และแน่นอนนะครับว่าเมนูที่กรอบอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือเมนูหมูสับวุ้นเส้นทอดกระเทียมหรือลูกเงาะทอดนั่นเองของคุณแหวนครับ คุณผู้ชมครับ ในสัปดาห์หน้าเราจะมีภาพบรรยากาศสนุกๆของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ที่ตลาดต้นสักจังหวัดนนทบุรีมาให้รับชมกันนะครับ แล้วมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีโจทย์เมนูอะไร และเมนูไหนจะกรอบอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับ